สวัสดีค่ะ ช่วงแดดร่มลมตกยามเวลาเย็นๆค่ะเพื่อนๆ ตอนกลางวันก็ร้อนร้อนอากาศก็อบอ้าว ก็จะมาเดินส่องต้นไม้กันค่ะเพื่อนๆ ดูโชคต้นนี้ ต้นนี้เป็นไม้ดำแดงนะคะ ดำแดง ใบใหม่มาแล้วใบใหม่เป็นโชคดำแดง เป็นความสุขของคนเลี้ยงต้นไม้ค่ะเพื่อนๆ เวลาว่างๆไม่ได้ไปไหนก็ จะเดินส่องต้นไม้เดินเข้าเดินออก ชื่นชมต้นไม้ค่ะเพื่อนๆ ทำให้ผ่อนคลาย ทำให้ผ่อนคลาย ทำให้รีแลกซ์ ได้มองเห็นต้นไม้ที่เราเลี้ยงไว้เนาะ ไม่ว่าจะปลูกต้นไม้ หรือปลูก ต้นอะไรก็ได้ ที่เราชอบเนาะเพื่อนๆ หรือปลูกผักปลูกอะไรก็ได้ค่ะ ไว้ข้างบ้าน ถ้าเราได้มองเห็นความเจริญเติบโตของต้นไม้ มันก็จะทำให้เรามีความสุข ทำให้บ้านร่มรื่น ชุ่มชื่น ชุ่มชื้นน่าอยู่เนาะเพื่อนๆ ใบใหม่ ใบใหม่นี่ก็ด่าง ด่างสวย อันนี้เป็นลูกทับทิมนะคะเพื่อนๆ เป็นลูกทับทิม ไซส์นี้ เราปล่อยอยู่ที่ 3,000 ค่ะเพื่อนๆ ตามปกติเราขายอยู่ที่ 4,000 นะเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจ เราขอค่าส่ง น่าจะ200นะคะ อยู่กระถางไซส์ 10 หรือ 12 เนี่ยค่ะ ไม่แน่ใจ เป็นดำม่วง เป็นลูกผสมทับทิมค่ะ ดำม่วง ไซส์ใหญ่นะคะ เลี้ยงไม่นานเขาก็จะ ออกดอกแล้วค่ะเนี่ย ไซส์เนี่ย มันไม่ใช่จะออกดอกแล้วเหรอ มองดูเหมือนใช่เลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะมองเห็นไหม เล็กๆนี่ค่ะ เหมือนเขาจะออกดอกแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็ กระถางนี้ก็แบ่งปันนะคะ อันนี้ก็เป็นด่าง แต่ยังไม่กัดสีเหมือนกัดสีออก น่าจะออกเป็นเหลืองเหลือง ส้มๆ ไม่แน่ใจ ต้องดูไปเรื่อยๆ ถ้าเพื่อนๆสนใจกระถางนี้ก็300 รวมส่งค่ะ ค่าส่งก็ปาไป เป็นร้อยไม่ต่ำกว่าร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจก็ทักมานะคะ มาดูกระถางนี้กัน กระถางนี้เป็นดำม่วงนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะความด่าง ขาวๆนี่ก็จะเข้าม่วงนะคะเพื่อนๆที่เห็นขาวๆ ด่างใช้ได้ด่างสวยเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ อากาศร้อนๆ ช่วงหน้าแล้งอากาศแดดจัดแบบเนี้ย ถ้าสีได้ขนาดเนี้ย หน้าหนาวยิ่งยิ่งสวยเลยแหละ เนี่ย นี่ความม่วงค่ะ นี่ค่ะ เป็นดำม่วง กระถางนี้ขายอยู่ที่ 380 380 380ค่าส่งก็ ถ้าซื้อครบ300ก็ส่งฟรีนะคะเพื่อนๆ กระถางนี้380นี่ก็ด่างนะคะ จะเป็นคราบน้ำ คราบน้ำด่างนะคะเพื่อนๆ ใบล่างก็จะด่างน้อยเขาก็เปิดด่างมาเรื่อยๆ นี่พอใบใหม่ นี่ค่ะ เนี่ยก็เปิดด่างมาเรื่อยๆ ด่างสวย เป็นดำม่วง 380ค่ะกระถางนี้ มาดูกระถางนี้กัน กระถางนี้เปิดใบกว้างมาแล้วเพื่อนๆ นี่ค่ะ ใบกลมใบกว้างเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นดำม่วงเหมือนกันค่ะ เป็นม่วงออกแดงๆนะเพื่อนๆ กระถางนี้ม่วงแดงๆ เป็นดำม่วง กระถางนี้ก็เอาไป380 มาดูกระถางนี้กันค่ะ กระถางนี้เป็นดำแดง นี่ค่ะ ความแดง ดูใบล่างนะเพื่อนๆ ใบล่างเขาจะดูเหมือนเรียวๆยาวๆใช่ไหม เนี่ย ใบล่างเพื่อนๆดูนะ เนี่ย พอมาใบนี้ เนี่ย เขาเริ่มเปลี่ยนฟอร์ม เริ่มเปลี่ยนฟอร์ม ความด่าง นี่ค่ะ ใบเขาจะยังไม่กว้างนะคะเพื่อนๆ เนี่ย เป็นดำแดงนะคะ จะเป็นคราบมองไม่ชัด ดูใบล่างค่ะ ใบล่างนี่สีจัดมาก นี่ค่ะ สีไม่ drop เลยค่ะ พอมาใบใหม่ล่าสุดนะเพื่อนๆดู เขาเริ่มเปลี่ยนฟอร์มเรื่อยๆค่ะ เป็นใบกว้างนะคะ นี่ค่ะ ใบกว้าง นี่ค่ะ สวยค่ะ กระถางนี้ขายอยู่ที่ 4,000 ค่ะ 4,000 ดำแดงสวยมากค่ะ ใบเขาจะกว้าง เขา นี่ค่ะ ทรงใบสวยนะ นี่ค่ะ 4,000 ค่ะ เชื้อแดงๆแบบเนี้ย 4,000 ไม่แพงเลยค่ะ อยู่ไซส์กระถางเบอร์ 10 ค่ะ ก็ต้นนี้เราเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ จะยกยอดอยู่ เป็นด่างขาว เขียวด่างขาว ทรงเหมือนทรงใบบัวเนาะเพื่อนๆ ทรงเหมือนทรงใบบัว เดี๋ยวพอมาอีกใบหนึ่งเขาก็จะได้ฟอร์มนะคะ ทรงเหมือนใบบัว นี่ก็จะเป็นต้นแม่พันธุ์ค่ะเพื่อนๆ ต้นแม่พันธุ์ เขาให้ดอกแล้วค่ะ ดอกมาดอกหนึ่ง แต่เขาทิ้งฝักไปแล้ว เพราะว่ามันเป็นฝักแรก ฝักเขาจะยังเล็กอยู่ เราไม่ได้ผสม อันนี้จะออกเป็นเหมือนม่วงๆค่ะเพื่อนๆ เปิดสีม่วงมา นี่ค่ะ ความม่วง นี่ก็ทรงผักกาด ทรงผักกาด ต้นนี้ก็ เป็นดำแดงค่ะเพื่อนๆ ดำแดงดูใบใหม่ ใบใหม่ นี่ค่ะ สวยมากค่ะ เป็นทรงคอมแพคค่ะเพื่อนๆ สีอากาศร้อนๆแบบนี้นะ แดดแดดจัดๆแบบนี้นะ สีไม่ drop เลยค่ะเพื่อนๆ สีดีมากค่ะต้นนี้ เราเคยบอกขายอยู่ที่หมื่นกว่า แต่ยังไม่มีใครเอฟ สงสัยเขาอยากอยู่กับเรา ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็จะเลี้ยงไปเรื่อยๆ ไม้ทรงคอมแพคสีแบบเนี้ยหายากอยู่ ก็ มาดู กระถางนี้ กระถางนี้ก็ ยิ่งอยู่ก็ยิ่งสวย เขาด่างมากค่ะเพื่อนๆ ด่างมากแล้วก็มาเจอ ผ่านหน้าหนาวแล้วก็มาเจอ แดด แดดที่ร้อนใบก็จะเสียหน่อยค่ะ ใบไหม้ อาจเป็นเพราะว่าเขาด่างจัดด้วย ฟอร์มมาแล้วค่ะเพื่อนๆ ดูทรงใบนี่ค่ะ พอใบล่าสุดนี่ค่ะ ฟอร์ม ใบเขาจะกว้างออก ตอนใบล่างๆก็จะ ไม่กว้างเท่าไหร่เนี่ย จะยาวๆแบบเนี้ย พอมาใบใหม่ล่าสุด ทรงเขากว้างค่ะเพื่อนๆ อันนี้เราเอาไว้ยกยอด ใบล่างเขาจะไม่ค่อยสวยค่ะ ใบจะไม่ไหม้ โดนฝนมั่งอะไรมั่ง แดดมั่ง เนื่องจากที่เขาด่างจัด ไม้ด่างจัดนี่ก็เลี้ยงยากอยู่นะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เก็บไว้ก่อน ฟอร์มเขายังไม่ได้ แต่ทรงสวย นี่ก็เป็น ทับทิม ดูสิว่าเหมือนจะออกดอกอีกแล้วนะเนี่ย เนี่ยดอกจะมาแล้วเนี่ยเพื่อนๆ เนี่ยเล็กๆ เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นดอกมาแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นทับทิม เป็นทับทิมร้อยนะคะ ทับทิม ทับทิม ทับทิมนี่เขาจะชอบเอาเป็นแม่สี ไปบีดกับต้นอื่นๆ ทับทิม แล้วก็มาดู ต้นนี้ ต้นนี้เราก็เก็บไว้ทำแม่พันธุ์ค่ะเพื่อนๆ เนี่ย ทรงสวยฟอร์มสวยค่ะ นี่ค่ะ ดูปลายใบ ปลายใบสวยมาก เนี่ย ปลายใบ สวยทรงสวย หูชิด นี่ก็เป็นทรงคอมแพค แล้วก็เก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็น นี่พาเพื่อนๆดูต้นนี้ ต้นนี้ก็ ให้ฝักเยอะค่ะ ต้นนี้ฝักเยอะ รู้สึกว่าใกล้จะแก่แล้วนะฝักนี้ นี่ค่ะ ใกล้จะแก่แล้วค่ะเพื่อนๆ เนี่ย เม็ดเขานูนๆออกมาแล้วค่ะ น่าจะเดือนสองเดือน น่าจะสุกแล้วค่ะเนี่ย เม็ดนูนๆออกมาแล้ว มาดู อันนี้ โอ้ย ฝักนี้ก็จะสุกแล้วเนี่ย เริ่มแดงๆออกมาแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราเอาถุงตะข่ายห่อไว้ ต้นนี้ให้ฝักดีค่ะ เป็นดำม่วงนะคะ ต้นนี้ ดำม่วง ดำม่วง สีม่วงออกชมพูออกม่วงๆสวยเลยเลยค่ะ อันนี้เป็นใบใหม่นะคะ ใบใหม่ ยังไม่กัดสีเท่าไหร่ ฝักเขาดก เขาสีเขาก็จะดรอปหน่อยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาต้องเลี้ยงฝัก เป็นธรรมดาของโชคเก้าชั้นค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ จะได้ละ จะสุกไล่เลี่ยกันเลยเลยเนี่ย เพาะไม่ทันนี่แหละเนี่ย ต้นนี้เป็นดำม่วง ดำม่วง ใบล่างก็จะโดนฝนกระแทกช่วงหน้าฝนนะคะเพื่อนๆ ใบพรุนเลย ไม่เป็นไรค่ะ นู้นก็ที่มองเห็นนั่นก็เป็นดำมังกร ดำมังกร ก็มีอยู่กี่ฝัก ดำมังกร เขาจะติดด่างออกแดงๆนะคะเพื่อนๆ ด่างน้อย แต่ด่างทุกใบ มีอยู่สองฝักค่ะ เป็นทรงมังกร อันนี้ก็เป็นวินสัน วินสัน วินสัน ด่างสวยมากเลยค่ะเนี่ย วินสันนี่ด่างสามสี ไม่รู้วินสันหรือหงสาไม่แน่ใจ นี่ก็เป็นเงินหนาค่ะ เงินหนา เงินหนาอินโด ทรงใบช้อน ว่าจะยกยอดหน่อใบใหม่ ใบใหม่แทงมาแล้ว น่าจะยังไม่ยก เพราะว่าใบใหม่เขาออกมาแล้ว น่าจะยังไม่ยกเอาไว้ก่อน เอาไว้ใบใหม่เขากางแข็งแรงก่อน แล้วจะยกยอดทำจำนวน ต้นนี้ก็ได้มาก็แพงอยู่เพื่อนๆ เป็นเงินหนาอินโด เงินหนาอินโดทรงใบช้อน ราคาก็แรงอยู่เวลาได้มา ต้องยกยอดทำจำนวน สวยๆ อันนี้ก็เป็นทรงคอบบ้า เงินหนาทรงคอบบ้าก็ด่างอยู่ แต่ด่างไม่จัด รอยมีตำหนิเพราะแมวนะคะเพื่อนๆ แมวขวัญ ไล่ฟอร์ม ไล่ฟอร์มแล้วก็จะยกยอด อันนี้ก็เป็นเงินหนา เป็นเงินหนา ต้องยกยอดทำจำนวนให้หมดนะเนี่ย ใบแข็งปักเลย ไม่รู้ทรงอะไรไม่แน่ใจ ใบแข็งมากเลย กระดูกสวย ทรงกระดูกสวย อันนี้รอยหนอน ใบนี้รอยหนอนแทะ ใบแข็งปักเลย นี่ก็เป็นบิ๊กบิว บิ๊กบิว ให้ฝักอยู่สองฝักค่ะเพื่อนๆ บิ๊กบิว อันนี้ก็เป็นโชค โชคใบกว้าง ทรงใบกว้างใบกลม นี่ก็ เราเอาสีดำเข้าไว้ ไม่รู้จะได้สีอะไรนี่ค่ะ เราเอาสีดำแดงใส่ ไม่รู้จะได้สีอะไร รอดู รอลุ้น อันนี้ก็เป็น เนคไท เนคไท นี่ก็เป็นท็อปเรด ท็อปเรด นี่ก็เป็นโชคเก้าชั้นอีกต้นค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้ก็เป็นเขียวขาวเหลือง ต้นนี้ก็เราชอบทรงฟอร์มเขาค่ะ ทรงฟอร์มเขาเหมือนทรงน้ำพุ เหมือนทรงน้ำพุ นี่ค่ะ ใบขอบหยักพลิ้ว ทรงสวย นี่ค่ะ เราเอาไว้บิดกับต้นอื่น เราชอบฟอร์มของเขา นี่ค่ะ เขาก็ให้ฝักมาฝักหนึ่ง ฝักหนึ่ง อันนี้ก็เป็นใบที่เขาด่างจัด ด่างจัดแล้วก็จะไม่ไหม้หน่อย ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราชอบฟอร์มของเขาค่ะ ทรงสวย นี่ก็เป็นเดลี เดลี ต้นนี้ขายอยู่ที่ 350 นะคะเพื่อนๆ 350 นี่ก็เป็นอีกหนึ่งต้นแม่พันธุ์ อันนี้ก็ด่าง ด่างแต่ด่างน้อย ด่างน้อย เป็นด่าง เป็นดำม่วง เขาจะอยู่ใต้ต้นไม้หน่อย เพราะว่าเขาจะสีจะกลืนๆหน่อยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาอยู่ใต้ร่ม ไม่ค่อยเจอแดด เราชอบทรงใบเขา ใบแข็ง ใบกว้าง ใบกลม ทรงใบ ทรงดี เป็นด่างม่วงค่ะ แต่ด่างน้อย นี่ก็ให้ฝักมาแล้วเนี่ย แล้วก็เอาดำแดงเข้าผสม ไม่รู้จะได้สีอะไรไม่รู้ รอลุ้น อันนี้ก็จะเป็นอีกต้น อันนี้ก็เป็นดำ ดำออกเหลืองออกแดงออกสนิมนะ ต้นนี้ ต้นนี้ก็ใบดก ใบดก ใบดกมาก เขาไม่ค่อยเจอแดดค่ะเพื่อนๆ อยู่ใต้ต้นไม้บ้านเราก็แดดครึ่งวันด้วย ต้นนี้จะมี3สีนะ ต้นเนี้ย ใบดก นี่ค่ะ ใบดก อันนี้ก็เป็นทับทิมจันทร์ ทับทิมจันทร์ให้ฝักมาแล้วฝักหนึ่ง ทับทิมจันทร์ เราก็เก็บทุกทรงนะคะเพื่อนๆ เก็บทุกทรงไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ถ้าคิดจะเล่นโชคเก้าชั้น อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็มีหลายฝักนะ อันนี้เราเอาเชื้อดำแดง มาใส่ เขาก็เป็น จีบรองดอกเขาก็ออกแดงๆอยู่นะเพื่อนๆ ในกล้องเหมือนเป็นออกม่วงๆนะ แต่ข้างนอกออกแดงๆนะ ก็มีอยู่หลายฝักอยู่เพื่อนๆ คอยดู เวลาพอออกมารอลุ้นดู ว่าสีจะเป็นยังไง นี่ก็เราก็ชอบฟอร์ม ชอบทรงใบ ทรงใบจะยาวๆ ใบยาวๆ กระดูกใบสวย กระดูกใบเขาสวย ทรงสวย ปลายใบจะแหลมๆ เราก็เก็บ หลายทรงหลายแบบค่ะเพื่อนๆ ก็จะมืดจะค่ำแล้วนะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆดูอะไรอีก พาเพื่อนๆดูอะไรอีก นี่ก็เป็นคิมบูเล่ คิมบูเล่ เดี๋ยวรอให้ใบใหม่ กลางแข็งแรงก่อน เราก็จะตัด ประมาณ ไม่3ใบก็4ใบนี่แหละเพื่อนๆ รอดูก่อน คิมบูเล่ สวย สวยค่ะ จะมืดจะค่ำแล้วนะเพื่อนๆ แดดอยู่ยัง ออกมายังแดดแดดอยู่ ยังไม่ทันไรจะมืดละ นี่ก็เป็นพวกกวักที่เราชำไว้ นี่ค่ะ อันนี้เป็นบุษราคำ บุษราคำ เหลืองส้มพีช ต้นเนี้ย จะมี3สีในต้นเดียวกัน เป็นชิ้นตาที่เราชำไว้ นี่ค่ะ ตอนโตสวยมากต้นแม่ เป็นเหลืองส้มพีช รู้สึกว่าจะเป็นไม้ใต้นะ โตมาจะสวยมาก เพราะว่าต้นแม่เขาสวย ก็ ใกล้จะได้แยกชำแล้วค่ะเนี่ย แยกได้แล้วค่ะเนี่ย ต้นขนาดเนี้ย แยกชำได้แล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็น ถ้าใครมองหา กวักดำ ต้นนี้ 300 300ค่ะ ซื้อครบ 300 ส่งฟรีนะคะเพื่อนๆ ต้นเล็กนี่ก็จะ 200 เป็นกวักดำ ต้นเล็กนี่ 200 อันนี้ก็เป็นกวักด่างเหลือง ตอนนี้กวักก็รู้สึกว่า จะราคาดีอยู่นะเพื่อนๆ ก็ ช่วงนี้กวักก็ เป็นช่วงที่ ออกหน่อออกผลผลิตให้ดีค่ะเพื่อนๆ ออกหน่อกันแทบทุกกระถางเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นกวักดำหน่ออวบอ้วนเลย นี่ก็หน่อกำลังขึ้น ออกหน่อ ทุกกระถางเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ย 1หน่อ 2หน่อ 3หน่อ เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็น จะมืดแล้วเนี่ย ถ้าใครสนใจก็ทักมาถามได้นะคะเพื่อนๆ ชอบฟอร์มขนาดไหน กระถาง ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ สอบถามได้นะคะ เนี่ยค่ะ จะมืดแล้วไม่รู้จะยกกระถางไหนให้ดู กระถางนี้ก็เอาไป 350ค่ะเพื่อนๆ 350ส่งฟรีค่ะ กระถางเล็ก อันนี้ก็ให้หน่อ อันนี้หน่อสวยนะ หน่อสวย หน่อสวยเลยแหละ แต่สองกิ่งแม่จะด่างน้อย อันนี้ก็เอาไป 350 หน่อใหม่สวยมากนี่ค่ะ สวยแน่นอนค่ะหน่อใหม่ เนี่ย 350 นะคะ ก็มาดูกระถางนี้ กระถางนี้ด่างสวยทั้งสองกิ่งเลยค่ะ นี่ค่ะ มีสองกิ่งกับหนึ่งตอ อันนี้เอาไป 1,100 ค่ะ ส่งฟรีนะคะ 1,100 กวักโบราณก็มีนะคะเพื่อนๆ โทรมาสอบถามได้ค่ะ หรือแอดไลน์มาได้ค่ะ เราก็จะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนะคะ หรือวิดีโอคอลก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ก็จะมืดแล้วพาเพื่อนๆชมประมาณนี้ก่อนนะคะ ก็พิกัดก็ตำบลหัวหิน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบ แล้วก็จะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนะคะ โทรวิดีโอคอลมาได้ สอบถามได้ค่ะ แอดไลน์มาได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ